ตามส่องไลฟ์สไตล์มะปรางอลิสา ชีวิตจริงเปรี้ยวซ่า หนึ่งในชาวแก๊งรถหรูหนุ่มกรรชัย เรตติ้งเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์นะคะสำหรับละครบู๊น้ำดี ฟ้าทานตะวัน ช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ล่าสุด เรื่องราวดำเนินมาถึงช่วงเข้มข้นขึ้น ตามสไตล์ละครรสจัดจ้าน และอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมาก คือนางเอกโลกสวย มะปรางอลิสา นางเอกผู้น่าสงสาร เล่นดีตีบทแตก สอบผ่านสำหรับการก้าวข้ามมารับงานนอกบ้านทำให้เธอประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ชีวิตจริงนอกเหนือจากการเล่นละครของเธอ กลับมีไลฟ์สไตล์โลดโผน adventure ทุกกิจกรรม สังเกตได้จากอินสตาแกรมของเธอ และที่อดพูดถึงไม่ได้ทำเอาหลายคนต่างอิจฉาหนักมาก สวยแล้วยัง strong อีก กับชุดแข่งรถสุดเท่ ที่นางเอกสาว ผันตัวเป็นนักแข่งรถ ลงสนามท้าประลองความเร็ว และที่เก๋ไปกว่านั้นคือ ลงสนามแต่ละครั้ง มีแฟนหนุ่มหล่อ โอบนิธิ ตามให้กำลังใจติดขอบสนามอยู่ตลอด ไปไหนไปกัน ตัวติดหนึบ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ทั้งโอบและมะปราง ยังอยู่ในแก๊งซิ่งรถหรู แก๊งเดียวของพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยอีก แก๊งนี้เขางานดีจริงๆ